สวัสดีครับ ผมตั้งกวงจือสองฮวงจุ้ยดวงจริงครับ วันนี้แนะนำวิชาฮวงจุ้ยพื้นฐาน ที่ทุกคนควรจะรู้นะ เอ่อแค่นี้นะเอ่อ ไปดูให้ ลูกของลูกศิษย์แล้ว เนี่ย ตัวนี้นะผมดูให้เขา ยี่สิบกว่าปีนะตั้งแต่เขายังไม่แต่งงาน จนกว่าตอนนี้ลูกก็ วัยรุ่นละสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว แต่อยู่แล้ว เจ็บป่วย อุบัติเหตุบ่อย อ่า อ่าตอนนี้ ก็ให้ผมไปดูหน่อย นะอ๋อผมอ๋อผิดเพราะอะไร เพราะวางเตียงอยู่ตรงนี้ ใช่ไหม ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็น อ่าอาจจะอาจจะเป็น กำแพง สังกำแพง อาจจะเป็นพวกเอ่อ ตู้เสื้อผ้าหรือมุงของตู้เสื้อผ้าก็แล้วแต่ เนี่ยไม่ว่าจะเป็น สังกำแพงหรือมุงของตู้เสื้อผ้า เหมือนกันมีผลเท่ากันก็คือ เรียกว่าชงถึงสวด ว่าดีนะเอ่อตัว ตัวเตียงนะ อ่า ถ้าสังอันนี้นะ กินมาถึงครึ่งหนึ่งก็แสดงว่า แสดงว่าลงละ ถ้าดูปลายเตียงเนี่ยโอเค เนี่ยกินมาถึงครึ่งหนึ่ง อันเนี้ย กินมาถึงครึ่งหนึ่งแต่ผมว่ามันเหมือนถึงถึงครึ่งหนึ่ง อ่า แบบนี้นะ มุมนี้ก็เทงเข้าตรงนี้ได้มุมนี้ก็เทงเข้าตรงนี้ได้ อ่า ความจริงของเคสนี้นะ เอ่อวัยรุ่นกลุ่มนี้นะ เอ่อเอ่อเจ็บ เอ่อเจ็บบ่อยเจ็บบ่อยก็คือเดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวหัวแตกเดี๋ยวลงมีดเดี๋ยวอะไรก็คือเดี๋ยวผ่าตัดเดี๋ยวอะไรเนี่ย มาเกี่ยวกับนี้นะผมเรียกว่าชงถึงสวด อ่าแบบนี้นะเกิดขึ้นบ่อยนะ บางบางทีชาวบ้านเขาไม่รู้อย่างเงี้ยใช่ไหมเมื่อเราดูว่าเราต้องแก้ เออ เออหรือหลีกเลี่ยง ครับ